ตุ๊กตาคุณหนูน้องลูกตาลพร้อมแล้ว ใครที่อยากทำตุ๊กตาจากลูกตาลมาดูได้เลย เพราะว่าตอนนี้เราตัดคลิปเสร็จแล้วหลังจากที่ซุ่มตัดคลิปมานานมากนานจริงๆ ลงคลิปสั้นไป เป็นหลายเดือนแล้วอะ แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสตัดคลิปยาวเสร็จ ก่อนที่จะทำตุ๊กตาลูกตาลได้ก็จะต้องมีเจ้าลูกตาลเนี่ยแหละ แต่ทุกคนต้องระวังนะตอนไปเก็บลูกตาลอะระวังลูกตาลจะตกใส่หัว เพราะว่ามันเคยมีข่าวว่ามีคนอะโดนลูกตาลหรือลูกมะพร้าวเนี่ยแหละ ตกใส่หัวทำให้เป็นเหมือนแบบว่า เจ้าชายนิทราทุกคนต้องระวังด้วยนะ เซฟตัวเองด้วยนะ อยากเล่นก็เข้าใจแต่ตอนไปหาของไปเก็บของอะไรแบบนี้ก็ต้องแบบระวังกันด้วย พอได้เจ้าลูกตาลมาแล้วนะ ทุกคนก็ต้องเอาน้องไปซักล้างทำความสะอาด ก็คือเหมือนเวลาเราสระผมเนี่ยแหละขยี้ขยี้ยียีให้เนื้อตาลออกให้หมด ขั้นตอนนี้บอกเลยว่าใช้เวลานานมาก เราซักน้องแบบหลายรอบมาก ซักน้ำเปล่าประมาณสามรอบ แล้วก็ซักน้ำแฟบประมาณสองรอบ ฉันใช้คำว่าน้ำแฟบอะฉันดูแก่มาก สำหรับขั้นตอนนี้เราจะต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าใครที่กลัวหนอนนะต้องระวังให้ดีเลย คืออาจจะไม่เหมาะกับขั้นตอนนี้ หรืออาจจะไม่เหมาะกับการเล่นกับลูกตาล เพราะว่าลูกตาลอ่ะมันหนอนเยอะมากเลยนะทุกคน คือเวลาเราไปเก็บใช่ไหมเราก็คงไม่ได้เลือกลูกที่มันสูงที่สุด แต่ว่าเราก็จะต้องเลือกลูกที่มันแบบว่าอยู่กับพื้นใช่ไหมแล้วมันก็จะสุกงอม แล้วมันก็จะเสี่ยงกับการมีหนอนอ่ะ อืม ถ้าใครที่กลัวหนอนนะ ก็ขั้นตอนนี้ก็ไปให้แบบพ่อแม่ไปให้ใครก็ได้ช่วยทำ แต่ว่าบอกเลยว่าหนอนเยอะมาก ตอนที่เราแกะออกมาฟรึบออกมาใช่ป่ะ หนอนแบบเป็นครอบครัวหนอน มีแต่หนอน แต่มันจะเป็นหนอนที่แบบตัวยุบยิบยุบยิบสีขาวๆ ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง ด้วยความที่เราไม่กลัวหนอนนะ แต่ถ้าใครกลัวหนอนก็ต้องระวังนะ เราจะไม่ไปล้างที่หน้าวัดแล้ว เพราะว่า มันร้อนมาก
เราก็เลยจะต้องมาซักน้องลูกตาลด้วยผงซักฟอก ใส่ไปโลด ย่าไม่รู้นะ ถ้าย่ารู้ย่าจะต้องบ่นแน่ๆเลย อืม ก็ขยี้ขยี้น้องไปตามตัว ไปตามผม ไปตามเส้นขนโลด
ฟังออกป่าว่าเมื่อกี้ในคลิปพูดว่าอะไร เมื่อกี้เราพูดว่าถ้าใช้แฟบเยอะขนาดนี้จะต้องโดนย่าบ่นแน่ๆ เพราะว่าย่าเขาจะเพ่งเล็งอยู่ว่าเราจะใช้แฟบเขาเยอะแค่ไหน จริงๆมันไม่ใช่แฟบ มันคือแอทแทก แต่ด้วยความที่แบบอายุอานามเนาะ ทุกอย่างบนโลกนี้ที่เป็นผงซักฟอกก็คือแฟบ หวีไปเรื่อยๆ สางเส้นผมน้องไปเรื่อยๆ ให้แบบน้องผมเนียนเสมอกัน เพราะว่าไอ้ตัวผมของน้องเนี่ยมันจะมีความแข็งกระด้างสูงอยู่ แล้วก็บอกเลยนะว่ากลิ่นแรงมาก กลิ่นลูกตาล ถ้าใครชอบกินขนมตาลก็อาจจะถูกอกถูกใจใช่ป่ะ แต่บอกเลยว่าการที่เราอยู่กับลูกตาลนานๆอ่ะ มึนหัวได้เลยอ่ะทุกคน คือเรามึนมากตอนที่เราแบบล้างน้องอ่ะ แล้วมือเราก็จะเป็นแบบกลิ่นลูกตาล ทุกอย่างในจมูกเหมือนแบบเอาลูกตาลมาอุดจมูกเลยนะทุกคน ซักลูกตาลกันไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครทำตามอยู่ก็ขอให้สู้ๆกับขั้นตอนนี้ หลังจากที่อาบน้ำสระผมน้องลูกตาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็จะต้องเอาไปตากให้น้องแห้ง พอน้องแห้งก็จะเป็นแบบนี้ เส้นผมน้องก็จะพันกันลุงลังแบบนี้เลย และทีนี้เราก็จะต้องมาหวีอีกรอบนึง พอหวีแล้วเราก็จะต้องมาแต่งตัว การแต่งตัวที่ว่าเนี่ยก็คือการเปิดร้าน barber เป็นการเปิดร้านทำผมแบบเบาๆ ขั้นตอนนี้ก็คือถ้าเราอยากได้น้องหน้าตาแบบไหน ทรงหน้าแบบไหน เค้าโครงหน้าแบบไหน อยากได้หน้ากลม หน้าเรียว หน้าแบบแก้มตุยๆ เราก็สามารถที่จะทำได้จากตอนนี้นะทุกคน ตอนนี้เราก็คือเล็มออก เล็มเพื่อที่จะหาพื้นที่ในการสร้างใบหน้าของน้องลูกตาล ตอนแรกเราก็ใช้แบบกรรไกรนั่นแหละค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆ แต่ว่าลูกตาลอ่ะมันจะมีแบบ รอยสากๆอ่ะ เหมือนเขาเรียกว่าไงนะ เสี้ยน เออ มันจะมีแบบเสี้ยนที่เป็นเหมือนไม้ๆอยู่ตรงตามแบบตามของเมล็ดเขาอะเนาะ เราก็เลยต้องใช้คัตเตอร์ค่อยๆขูด ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังมือนะทุกคน ค่อยๆทำไป ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดมือเอา อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำตุ๊กตาลูกตาลเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคน มันหาง่ายมาก ก็คืออย่างแรกลูกตาล อย่างที่สองสีอะคริลิก กรรไกรหรือคัตเตอร์ แล้วก็กระดาษทราย มีอีกวิธีหนึ่งมาบอกสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันนานเหลือเกิน ฉันไม่อยากขัดหน้าเย็นน้องลูกตาลเลย จะทำยังไงดี เพื่อเป็นการลดระยะเวลาในการทำตุ๊กตาตัวนี้ ก็คืออย่างทุกคนเห็นไปในคลิป short ของเราใช่ป่ะว่าไอตัวแรกอะไอตัวแรกอะเรานั่งขัดนานมากเลยเว้ย นั่งขัดจนหน้าน้องแบบเนียนเลย แล้วก็ลงสีอะคริลิก แต่ในคลิปนี้ที่มันง่ายกว่านั้นเลย ก็คือเราจะใช้วิธีการเปเปอร์มาเช่ลงบนใบหน้าน้องเลย ก็คือง่ายมากเลยทุกคน ใช้กระดาษอะเอาไปแช่น้ำใช่ปะ แล้วก็เอามาแปะบนหน้าน้อง ใครอยากได้ทรงไหนก็คือทำตามทรงหน้าของน้องเขาเลย แค่นั้นแหละ แล้วก็รอให้แห้ง แล้วก็ใช้สีอะคริลิกอะปาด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 ป้ายป้ายปาดปาดไปได้เลย มันก็จะเรียบเนียนเป็นใบหน้าที่ไม่ต้องมาเสียเวลาขัดแบบเรา และก็ขอแนะนำอีกวิธีหนึ่งในการลงสีนะทุกคน ขั้นตอนในการลงสีจะต้องใช้สีอะคริลิกเท่านั้นนะ เพราะว่าสีอะคริลิกอ่ะเขาจะช่วยกันน้ำ ห้ามใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์เด็ดขาด เพราะว่าต่อให้เราทาไปแค่ไหน น้องก็จะละลาย มันก็จะแบบไม่สามารถเอามาเป็นแบบตุ๊กตากระปุกกระปิกได้ เพราะว่าหน้าน้องจะเละแน่นอน ส่วนสีอะคริลิกที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นสีอะคริลิกของเรนาซอง ถ้าใครที่ติดตามกันมายาวนานอยู่แล้วก็จะเห็นว่าเราใช้สีอะคริลิกของเรนาซองตลอดนั่นแหละ ข้อแรกเลยก็คือคุณภาพเขาดีจริงๆ แล้วก็เรื่องอ่าราคา ราคาเข้าถึงได้ ราคาแบบเด็กจับต้องได้ นักศึกษาจับต้องได้ เราใช้ยี่ห้อเนี้ยตั้งแต่เราเรียนมหาลัยเลยเว้ย แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ จนเขามีการแบบเหมือนออกสีที่เป็นพาสเทลมาใหม่ใช่ปะ เราก็ไปใช้ตัวสีพาสเทลด้วย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันทาอะไรก็น่ารักอะทุกคน เวลาเรารู้สึกว่าขี้เกียจผสมสีอะใช้สีพาสเทลอย่างเดียวก็คือจบเลย แต่สำหรับวันนี้เราไม่ขี้เกียจ เราอยากทำคลิป อยากทำตุ๊กตาให้ทุกคนได้ดูก็เลยขอผสมเป็นสีเนื้อนะ สีเนื้อก็ง่ายมาก ทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนผสมให้ได้สีส้ม สีส้มก็คือสีแดงแล้วก็สีเหลือง อย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็เอามาปนกับสีขาวนะทุกคน มันก็จะกลายเป็นสีเนื้อ เป็นสีที่เราจะใช้ทาใบหน้าของน้องตุ๊กตาทั้งสองตัว สำหรับใครที่แบบฉันไม่อยากผสมสีอะทำยังไงดี ทุกคนสามารถเดินไปที่ร้านเครื่องเขียน แล้วก็หาซื้อสีอะคริลิกของเรนาซองได้เลยนะทุกคน มันมีหลายเฉดสีให้เลือกมาก แล้วก็ปริมาณบรรจุก็มีแบบหลากหลายเลย ถ้าอยากใช้เยอะก็ซื้อแบบขนาดใหญ่ ถ้าอยากใช้น้อยก็ซื้อขนาดเล็กได้ เมื่อได้สีตามต้องการแล้วก็ละเลงลงไปบนใบหน้าน้องลูกตาลได้เลย น้องลูกตาลคนนี้ก็คือหน้าตาเหมือนลิงมาก เอิ่มหน้าตายังไม่ใช่เหมือนลิง แต่ว่าทรงผมน้องอะมีความเป็นแหลมๆมาเหมือนแบบเหมือนลูกลิง เหมือนหนุมานมากเลยทุกคน แต่เห็นป่ะเวลาเราระบายไปเรื่อยๆอะคือตัวสีอะมันดีจริงๆเว้ย คือพิกเมนต์มันแน่นระบายแล้วมันเรียบเนียนจริง แต่ว่าเราอะ ขัดไอตัวเสี้ยนของลูกตาลอะไม่หมด มันก็เลยทำให้เหมือนแบบมีความหยาบๆอยู่นิดนึง เราก็เลยจะใช้วิธีตามที่เราบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าจะใช้กระดาษอะทำเป็นเปเปอร์มาเช่บนใบหน้าน้อง ถ้าทุกคนดูไปเรื่อยๆก็จะเห็นว่าอยู่ดีๆหน้าน้องก็เนียนกิ๊กขึ้นมา เดี๋ยวจะหยุดพูดแป๊บนึงนะ เพราะว่าเหนื่อยมากเลย หายใจไม่ทันแล้ว ดูกันไปเรื่อยๆนะ ถึงขั้นตอนของการย้อมสีผมให้น้องลูกตาลแล้ว ขั้นตอนนี้นะบอกเลยว่าผสมสีเยอะๆได้เลย แล้วก็ระบายลงไปบนผมได้เลย เหมือนเวลาเราย้อมผมตัวเองทำแบบนั้นเลย ถ้าใครอยากได้สีอะไรก็เลือกตามที่ชอบได้เลยนะ แต่เรารู้สึกว่าอยากได้สีสันที่มันสดใส ก็เลยจะเลือกใช้สีชมพูแล้วก็สีเขียว เพราะว่าน้องคนก่อนอ่ะเขาผมสีเหลืองแล้วใช่ปะ ก็เลยอยากให้น้องแบบเป็นแก๊งไง เขียวเหลืองชมพูจะได้แบบน่ารักปุ๊กปิ๊ก สำหรับขั้นตอนของการย้อมสีผมนะทุกคนเอาตามใจชอบได้เลย ถ้าใครอยากไฮไลท์ผมก็ได้นะ เราว่าถ้าไฮไลท์ผมก็อาจจะน่ารักด้วย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราอะอยากให้น้องเป็นสีชมพูไง ตามที่บอกไปว่าอยากให้น้องแบบมีความ so cute so ใจอะไรแบบนั้น ก็เลยอ่ะเดี๋ยวจะทำให้น้องชมพูคนเนี้ยเป็นผมมัดแกะด้วย ถ้าใครเห็นว่าแบบผมน้องมันแบบเหมือนมีสองข้างเลยอะไรแบบนั้น ก็คือเราจะมัดแกะให้น้องนะทุกคน พอย้อมสีผมน้องเสร็จแล้วก็อย่าลืมทำให้ผมน้องแห้งนะ วิธีที่จะทำให้ผมน้องแห้งก็สามารถเอาน้องไปตากแดดก็ได้ หรือจะเอาไดร์เป่าผมมาเป่าให้น้องผมแบบสลวยสวยเก๋ก็ได้ แต่ว่าพอน้องแห้งเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็จะต้องเอาหวีมาสางผมน้องอีกรอบนึง เพราะว่าไม่งั้นน่ะสีอะคริลิกอ่ะมันก็จะแบบอาจจะทำให้น้องแบบเส้นผมพันกันติดกันเป็นก้อนอะไรแบบนั้นนะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน เริ่มเห็นเค้าโครงความเป็นตุ๊กตาจากน้องลูกตาลกันแล้วใช่ปะ และขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่จะทำให้น้องกลายเป็นตุ๊กตาอย่างสมบูรณ์มากที่สุดก็คือการวาดหน้าให้น้อง ใครอยากได้หน้าตาแบบไหนสามารถวาดได้เลยนะทุกคน ไอตัวแรกที่เราทำใช่ปะตัวสีเหลืองถ้าทุกคนเห็นผ่านๆมาบ้างนะ เรารู้สึกว่าแบบน้องหน้าดุไปตอนที่คิดอะไม่ได้รู้สึกว่าอยากให้น้องดุขนาดนี้ พอทำออกมาน้องกลายเป็นแบบหน้าตาดุดันมากและน้องหน้าเหมือนลิงเหมือนซุนหงอคงมาก แต่ทุกคนดันบอกว่าหน้าเหมือนตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่งในดาบพิฆาตอสูรน่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่มีน้องๆส่งรูปให้ดูกันเยอะมาก แล้วก็คือเหมือนจริงๆเว้ย คือแบบ เหมือนเวอร์ ไอตัวหัวเหลือง แล้วก็มีแบบว่ารอยริ้วสีแดงๆอ่ะ เหมือนไอตัวสีเหลืองที่เราทำมากอ่ะ คือมันเป็นดาบพิฆาตอสูรได้ยังไงวะ ครั้งนี้ก็เลยต้องขอแก้ตัวจากความดุดันในครั้งนั้น อยากจะทำหน้าตาตุ๊กตาที่มันแบบน่ารักแบ๊วๆ ตากลมๆ ตาโตๆ อะไรแบบนี้ ก็เลยกลายมาเป็นน้องตัวนี้ น้องตัวนี้นะทุกคน ตั้งใจวาดมาก มือสั่นมาก ส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่ถนัดในการใช้พู่กันวาดเลยนะ ก็สามารถใช้ตัวปากกาเคมีก็ได้นะ ปากกาเคมี ปากกาอะคริลิก หรือว่าปากกาหมึกอะไรต่างๆที่มันกันน้ำอะทุกคนสามารถเอามาวาดเป็น หน้าเป็นตาเป็นแต่งเป็นแก้มเป็นปากอะไรได้หมดเลยนะ นี่ก็ลืมเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไม่ใช้ปากกาเคมีวาดวะ คือแบบมานั่งค่อยๆบรรจงมือสั่นงึกๆงักๆอยู่เนี่ย
Say bye. Just turn it up, it makes me smile. I need a little time from you.
Still I remember and feel your
ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนของการแต่งหน้าให้น้องๆแล้ว ตอนนี้ก็คือจัดเมคอัพแบบแน่นๆ ขอแบบเมคอัพแบบจัดเต็ม ปากนี่ก็คือแบบถ้าไม่แดงไม่มีแรงเดิน แก้มต้องเป็นสีชมพูแบบเห็นมาแต่ไกล เปลือกตาก็คือเลือกใช้เป็นสีม่วง เห็นชัดมาแต่ไกลเหมือนแบบน้องคนนี้เขาโดนต่อยมาหรือเปล่าวะ แต่น้องเขาไม่ได้โดนต่อยนะทุกคน น้องเขาแค่ unique แค่นำแฟชั่น ก็เลยบล็อกตาม่วง ม่วงแบบไล่สี ม่วงแบบจากฟ้าไปม่วงไปชมพูนิดๆ กิ๊บเก๋อยู่เรก้าอยู่
วันนั้นจูมันอาละวาดเหรอยาแก ยังไม่หายอีกเหรอ ทุบจริงๆเหรอ แต่เมื่อก่อนตอนที่ไม่มีงานทำยังแค่จะรื้อบ้านเลย อืม
มาต่อกันที่น้องคนที่สอง น้องคนที่สองคนนี้หัวเขียว แต่ว่าน้องไม่ได้เป็นสายพันธุ์เดียวกับแมลงวันหัวเขียวแต่อย่างใดนะ ตอนที่ทำน้องใช่ป่ะ รู้สึกเลยว่าน้องคนนี้จะต้องน่ารักมากๆแน่เลย เพราะว่าน้องดูแบบ ตาแป๋วๆ แล้วก็แก้มตุยๆ ปากนิดจมูกหน่อย ฉันอะชอบน้องคนนี้มาก เพราะว่าน้องคนนี้ดูแบบหน้าตาใจดี ดูแบบไม่มีเลสไน เพราะว่ายายตัวหัวชมพูแบบเหล่ตามองเพื่อนตลอดเลย ก็คือแบบเอียงวะ คือแอบมองอะไรเอ่ย เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ ทุกคนก็คงเห็นแหละว่าน้องกลายเป็นตุ๊กตาแล้วจากลูกตาลธรรมดาธรรมดาที่แบบหนอนขึ้นเกลอะกรังก็กลายเป็นตุ๊กตาให้เราสามารถเอามาเล่นเอามาแบบ เอามาทำอะไรอะ เอามาเล่นนั่นแหละ ถ้าใครที่อยากได้ตุ๊กตารูปแบบใหม่ ตุ๊กตาแปลกๆใหม่ๆ ตุ๊กตาผลหมากรากไม้ก็สามารถไปลองทำเล่นกันได้นะทุกคน เราไม่ได้ห่วงความคิด เพราะว่าก็คงไม่ใช่คนเดียวที่แบบมานั่งคิดอะไรแบบนี้หรอกเหมือนคุ้นๆว่าสมัยก่อนอะจะเคยเห็นในละครไทย น่าจะขวัญอุสามณีเป็นนางเอก เล่นตุ๊กตาเสียกบาลอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลยแบบมันเป็นเหมือนภาพที่อยู่ในหัว ก็เลยเอามาทำให้ทุกคนได้ดูกัน เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ สามสาวผมสามสี เย่ผมชมพูก็คือแอบเพื่อนไปดัดฟันมา แต่ไอตัวผมเขียวน่ารักสุดเลย เห็นไหมบอกแล้วว่ามันน่ารัก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะทุกคน ช่วงนี้วิวช่องเรามันเงียบเหงามาก อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันบ่อยๆ เข้ามาดูกันเยอะๆ อยากให้เราทำคลิปอะไรก็สามารถขอกันเข้ามาได้ ขอกันเข้ามาเยอะๆนะ